วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ในพิธีมอบโล่รางวัลพระราชทานแก่เรือนจำดีเด่น ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ร่วมในพิธี ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโล่รางวัลพระราชทานแก่ผู้แทนเรือนจำที่ได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นจำนวน สิบหก แห่ง ในโอกาสนี้ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจำนวน สิบหก แห่ง และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่สนับสนุนการดำเนินงานของเรือนจำจำนวน สิบสี่ แห่ง ซึ่งจัดขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ โดยมีพระประสงค์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจเชิดชูเกียรติ และพัฒนาการทำงานของเรือนจำ รวมทั้งโรงพยาบาลแม่ข่าย และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โดยแบ่งกลุ่มเรือนจำออกเป็น สาม กลุ่ม คือเรือนจำขนาดใหญ่ เรือนจำขนาดกลาง และเรือนจำขนาดเล็ก ในแต่ละกลุ่มประกอบด้วยรางวัลระดับดีเด่น ระดับดีมาก ระดับดี และชมเชย ตามหลักเกณฑ์ เจ็ด ด้าน คือด้านการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพผู้ต้องขัง ด้านการพัฒนาบุคลากร ด้านมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข ด้านการจัดบริการสุขภาพจิตและจิตเวชผู้ต้องขัง และด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุข